โอ้เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนายโจจี้นะครับวันนี้เราอยู่กับรายการเกมทั้งนั้นวันนี้เราจะมา เล่นเด็กกันนะครับโอ้เป็นไม่ใช่วางไพ่อันนี้คือไพ่ยูกินะแต่ถ้าเกิดว่าใครทำถ้าเกิดว่าคลิปนี้กับคลิปอะไรวะหาความรู้ ได้50คน หลายสิบคนขึ้นไปเราก็จะทำคลิปภาคการ์ตูน
จุ เอางี้คลิปภาคการ์ตูนถ้าเกิดว่า ไลค์10คนและ subscribe ถึง15คน
ไม่เอา10คนเหมือนกัน
อ๋อ subscribe มัน14คนมา วันนี้เราจะมาเล่นแดกไพ่กันนะครับวิธีการเล่นแดกไพ่ก็ดังต่อไปนี้ ก็แป๊บหนึ่ง รอก่อนครับผม อ้าวแล้วก็ถ้าอันนี้วิธีการเล่น ถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยโอ๊ย ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่ผมเขียวๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับฝ่ายตรงข้าม ก็จะชนะ
ไม่ใช่ว่าไอเนี่ยกับไอเนี่ย
นี่
ไอสีน้ำตาลเนี่ยเหมือน
ไอ้เนี่ยเหมือน
เนี่ยไอสีน้ำตาลเหมือนแบบนี้นะ
เฮ้ยอย่าเอามามันไม่เห็น
แบบนี้
นี่นะฮะ อันนี้นอนตายคอแดกไป เอ็งก็วันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหน
จะรีวิวไง
มันเลยโย มา
ไปเลย
แป๊บขอจัดไปก่อน ยิงชุบ
ชุบ ชุบ ชุบ
โดยจะได้เล่นก่อนมันเลย
ช่วงแบทเตอร์แบท
ไฟ
ไป
ปึ๊บ เขียนดูไว้ด้วยถ่ายเกลือ
ถ่ายไปเลยดูให้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กระดักไม่ใช่ไหม
ไหน บ่มั่นใจบ่มั่นใจ
อันนี้มันมืด
อันนี้ก็ไม่เหมือน ผมได้แดกนะครับ
กล้องตูดแล้วเหรอ
กองนี้ คลิปนี้เดี๋ยวก็จบละขี้เกียจทำแล้วเหนื่อยทำไป 3-4 คลิปแล้วนะ
ค่ะ
ของเชียร์ยังไม่ได้ลงเลยนะครับก็เพราะว่าโทรศัพท์เชียร์เขาเป็นอะไรไม่รู้ อันนี้ช่วงนี้ผมทำคลิปบ่อยนะ
แต่เราทำคลิปไม่ไหวเพราะว่าเรา ไปไม่สบายนะคะนอนโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้
มั่ว เอ้ย
ว่าหรือเปล่าแกเนี่ยแหละ นะ ก็ไม่สบาย
แล้วกล้องเขาก็เสียด้วยกล้องเขาก็เสียด้วย
เราเล่นค่ะ ไม่ได้นอนโรงพยาบาลหรอก
เขากล้องเขาเสียไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้มันเป็นจังได
ไม่ได้นอนโรงพยาบาลหรอกค่ะ แต่ ข้างนี้นิ้วปวด
เล่นมาเล่นมาเถอะ จบละ
ยังสิเล่นแค่ตาเดียวนะ
โอ้ยสองตาพอ มาเลยไฟกัน เด็กแล้ว
โอเคเลิกเลยนะ
ไม่ต้องอ่ะอีก3ตามันจบเร็วไปตานี้ เด็กอีก <laughs> มาเริ่มก่อนเลย ไม่ ดีนะมันแบบไม่เยอะ เกือบตายแค่ ระหว่างที่เช็ด จัดเด็กเนี่ยเราก็ขอตัดต่อก่อนนะคะ มาต่อกันเลย มา เนี่ยวางก่อนเลย
ได้นะคะได้
วางล้อไปเลยครับ โอ้ จะตาย โอ้ย
แดกไหม
ฮะ
แดก
แล้วก็
ถ่ายกล้องทางผิดแล้ว
รู้นะว่านอนไม่นอนหรอกเมื่อ ก็ขอจบกันไปเท่านี้นะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบได้สวยๆเอาตุ๊กตามาก่อน ตุ๊กตา
ตายมัน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนี่คือตุ๊กตาโดนใจผมมาก บ๊ายบาย